Dragonball Hakai ในตอนที่ แปดสิบสาม การปรากฏตัวขึ้นของชาวไซย่าในตำนานอย่างยาโมชิ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับ Dragonball Hakai ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็น Dragonball Hakai ในตอนที่ แปดสิบสาม นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหากคุณนั้นยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลย ผมแปะ playlist ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รับชมยาวๆจนถึงตอนปัจจุบันนะครับ และเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่า Dragonball Hakai ในตอนที่ แปดสิบสาม เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่นะครับทางด้านของโกคูนั้นเนี่ยก็คือถูกเข้าใจผิดเนาะว่าเป็นพี่น้องนะครับกับทางด้านบาดักนะครับพี่แกก็เนียนๆไปเลยนะครับในฐานะนักรบนะครับที่ชื่อว่าทาเลสนะครับโดยบาดักนั้นก็พยายามพูดออกตัวให้กับโกคูโดยบอกกับกษัตริย์เบจิต้าแหละว่าท่านกษัตริย์เบจิต้าครับถึงแม้ว่าทาเลสนั้นเนี่ยหมายถึงโกคูนะมึงแม้ว่าทาเลสนั้นเนี่ยจะก่อปัญหามากมายแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีแต่อย่างไรสุดท้ายเจ้านั่นเนี่ยก็ไม่ได้ทำร้ายใครร้ายแรงเลยนะครับอีกทั้งเนี่ยผมเห็นกับตาตัวเองด้วยว่าเจ้านี่นะเนี่ยช่วยภรรยาของผมเนี่ยจากอันตรายด้วยได้โปรดเถอะครับมองข้ามในสิ่งที่เขาทำไม่ดีมาก่อนหน้านี้โปรดให้โอกาสเขาเถอะหลังจากนั้นราชาเบจิต้าเกิดความสงสัยนะครับในตัวของโกคูจึงถามโกคูไปบอกฉันหน่อยสิทาเลสแกเนี่ยมาจากทะเลทรายแห่งความมืดมิดใช่ไหมฉันได้รับแจ้งมาว่าระดับพลังของแกนั้นอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก เท่านั้นแกรอดชีวิตมาได้ยังไงในเมื่อแกอ่อนแอขนาดนี้โกคูจึงพยายามแก้ตัวจริงๆแล้วผมเนี่ยได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆมากมายเลยครับก็เลยทำให้ผมนั้นสามารถรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดราชาเบจิต้านั้นนะครับจึงพูดกลับมาฉันได้ยินมาว่าแกสามารถแสดงมายากลได้ใช่ไหมแกรู้หรือเปล่าว่านั่นเนี่ยเป็นเทคนิคกากๆที่ฉันเนี่ยไม่ชอบเป็นที่สุดโอเคแหละฉันอาจจะสนใจเพียงแค่พลังการต่อสู้เท่านั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่ฉันก็ยอมรับว่าแกนั้นมีความสามารถมีไหวพริบมากเลยนะสร้างปัญหากับทีมบาดักของฉันได้แต่ยังไงก็ตามทีเธอผู้พิทักษ์ปราสาทและแม้แต่ลูกชายของฉันเนี่ยยังถูกแกเล่นงานขนาดนี้ฉันอยากจะรู้เหลือเกินว่าแกทำอย่างนั้นได้อย่างไรฉันเนี่ยไม่สามารถเพิกเฉยต่อความจริงที่ว่าแกนั้นทำให้ปราสาทของฉันได้รับความเสียหายอีกทั้งแกยังทำให้ลูกชายและทหารของฉันกลายเป็นพวกโง่ไปอีกในกรณีนี้ฉันจะขอทดสอบแกก่อนเลยละกันนะเอานี้ละกันศึกประชันพลังที่จะเกิดขึ้นในฤดูร้อนนี้ข้าคิดว่าแกนั้นเหมาะสมนะทหารชั้นต่ำจำนวนมากที่ต้องการแสวงหาการยอมรับหรือตำแหน่งที่ดีกว่าต้องการเข้าร่วมในการต่อสู้นี้รวมถึงผู้ที่ไม่ใช่ทหารคนอื่นที่หวังเข้ากองทัพของข้าด้วยมันเป็นการแข่งขันที่ผู้คนทุกคนนั้นต้องการพิสูจน์ตนว่าตนเองนั้นมีค่าในสายตาของฉันแกควรเข้าร่วมและขึ้นอยู่กับผลงานของแกหากแกถูกตัดสินว่าแกจะต้องถูกประหารชีวิตสำหรับอาชญากรแกนั้นก็จะต้องเป็นแบบนั้นหรือถ้าแกต้องการจะมีชีวิตอยู่ก็ต้องลองดูกับเหตุการณ์ในการต่อสู้ครั้งนี้ในการเข้าร่วมซึ่งโกคูนั้นดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้แข่งขันนะครับศึกประชันพลังนะครับแต่นะครับทางด้านคาคารอสที่อยู่ในตัวของโกคูนั้นไม่เห็นด้วยไม่อยากให้เข้าร่วมนะครับตัดไปที่ราชาเบจิต้าบอกกับบาดักแหละว่า ฉันรู้นะว่าแกเนี่ยไม่ตั้งใจให้เป็นแบบนี้แต่ฉันอยากให้แกนั้นมีส่วนร่วมกับศึกครั้งนี้ด้วยเล่นเอาบาดักถึงกับตกใจเลยนะครับที่เขานั้นต้องเข้าร่วมราชาเวจิต้าจึงพูดย้ำก็เพราะว่าน้องชายของแกคนนั้นเนี่ยมันเข้าร่วมด้วยนะสิมันก็เลยน่าสนใจและเนื่องด้วยว่าแกนั้นมาจากครอบครัวเดียวกันแกก็ต้องรับผิดชอบการกระทำของเจ้านั่นด้วยดังนั้นจงควบคุมทาเลสไว้ให้ดีละกันบาดักนั้นนะครับถึงกับหน้าเจือนในทันทีนะครับได้ได้ครับท่านราชาเบจิต้าจึงตอบกลับไปอะละนี่แหละคือคำตัดสินของข้าจงไปเตรียมพร้อมซะหลังออกมาจากนะครับบัลลังก์ของราชาเบจิต้านะครับบาดักที่โกรธสุดๆเลยได้พูดกับทาเลสหรือว่าโกคูนั่นแหละโดยบอกแล้วว่าการเข้าร่วมการแข่งขันนี้เนี่ยมันโคตรลำบากเลยนะแต่โกคูนั้นไม่สนใจอย่าพูดแบบนั้นเลยการแข่งขันเนี่ยมันก็น่าตื่นเต้นเสมอนั่นแหละกี้อีอีอีบาดักจึงหันไปพูดกับโกคูโดยบอกแล้วว่านี่เจ้าทาเลสแกน่ะใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นเนี่ยในทะเลทรายอันรกร้างใช่ไหมมันเป็นชีวิตที่ยากลำบากถ้าแบบนั้นจงเตรียมตัวให้พร้อมซะเพราะว่าราชานั้นเนี่ยอยากจะเห็นอะไรที่มากกว่ากลอุบายที่แกทำก่อนหน้านี้อีกทั้งทางนายเนี่ยทำให้ราชาเบจิต้าผิดหวังแล้วก็อาจจะตายก็ได้นะโกคูจึงตอบกลับไปถ้าทำแบบนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลหรอกและโกคูนั้นก็คิดในใจว่านี่เป็นโอกาสที่ดีด้วยนะครับที่เขานั้นเนี่ยสามารถเพิ่มพลังของตนเองได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องแซงอ่อนแออีกต่อไปแล้วแบบนั้นมันดูลำบากมากๆสำหรับโกคูแต่นะครับคาคารอตนะครับในตัวของโกคูนั้นได้พูดขึ้นมานี่เจ้าโกคูยังไงก็แล้วแต่แกควรระมัดระวังให้ดีมีคนเฝ้ามองดูแกนับพันรวมถึงกษัตริย์และนักรบชั้นยอดด้วยหากแกผิดพลาดแค่ครั้งเดียวแล้วล่ะก็แกคงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นทางด้านโกคูจึงพูดกลับใส่คาคารอตปล่อยฉันจัดการดีกว่าฉันเนี่ยระวังดีอยู่แล้วล่ะและนั่นคือพ่อของเบจิต้าใช่ไหมหน้าเหมือนกันเปียบเลยว่าแต่ว่าเนี่ยนิสัยส่วนตัวต่างๆนั้นเนี่ยเหมือนกับเบจิต้าเลยนะแล้วมันจะเป็นอะไรที่น่ากังวลหรือเปล่านะเหตุการณ์ถูกตัดไปที่จักรวาลที่เจ็ดนะครับโดยในตอนนี้บิลกับวิสนั้นกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่โดยบิลกับวิสนั้นนะครับกำลังสำรวจนะครับเศษซากปรักหักพังนะครับที่พังอยู่นะครับและทางด้านของบิลนั้นก็เลยถามวิสนี่การต่อสู้นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนานแล้วยังฮะวิสวิสจึงตอบกลับไปถ้าคำนวณตามเวลาของโลกก็เกือบทั้งวันนะครับทางด้านของบิลก็เลยบอกแล้วว่าไอ้เวรนั่นทำให้ฉันรอเกือบวันเลยเหรอเนี่ยแต่กลับไม่รู้สึกเบื่อเลยแม้แต่น้อยนิดแล้วก็เหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่ทางด้านการต่อสู้กันนะครับของเบจิต้ากับโบรลี่นะครับก็เห็นได้ชัดว่าในตอนนี้นะครับทั้งสองคนเหนื่อยมากๆเลยนะครับร่างกายของเบจิต้าในตอนนี้นะครับก็บาดเจ็บนะครับเรียกได้ว่าอยู่ใน limit นะครับที่ขั้นสุดของเขาแล้วแต่ก็พยายามลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับโบรลี่ต่อโดยเบจิต้านั้นก็พูดขึ้นมาถึงแม้จะเจ็บปวดขนาดไหนแต่ฉันก็รู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิมแกทำอะไรของแกน่ะโบรลี่รีบลุกขึ้นมาสิยังไม่จบหรอกนะการต่อสู้นี้แกจงลุกขึ้นมาหากแกคิดว่าแกยังไหวส่วนบิลที่ดูการต่อสู้อยู่นั้นนะครับได้พูดขึ้นมาตอนนี้เจ้าพวกนั้นเนี่ยถึง limit ของตนเองแล้วใช่ไหมวิสวิสจึงตอบกลับไป ใช่แล้วครับการต่อสู้นี้จะจบลงภายในหนึ่งนาทีนี้แน่นอนจะต้องมีใครสักคนนั้นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้เหตุการณ์ถูกตัดไปที่ฝั่งของพวกโกฮังนะครับที่ได้รับอนุญาตในการเข้านะครับข้ามจักรวาลไปได้แล้วแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับทางด้านของผู้คุมนั้นเนี่ยก็พูดนะครับแบบอารมณ์ร่าเริงสุดๆเลยอ้อเดี๋ยวก่อนเจ้าขอโทษที่ให้รอแล้วกันนะแต่ก็ต้องขอพูดนิดนึงแล้วกันว่ายินดีต้อนรับครับเล่นเอานะครับพิโกโลถึงกับตกใจทำไมท่านนั้นเนี่ยถึงดูอารมณ์เนี่ยสวิงเหลือเกินดูไปมาสุดๆเลยไปโกฮังนั้นจึงพยายามพูดนะครับเพื่อแบบว่าให้ผ่านไปได้ง่ายๆโดยบอกแล้วว่าสิ่งนี้ที่พวกเรากำลังทำอยู่นั้นต้องการแก้วิกฤตในอาณาจักรของท่านเซนโอนะครับทางด้านผู้คุมจึงพูดเลยแหละว่าดีมากไปโกฮังฉันเชื่อนะในฐานะผู้พิทักษ์ว่าจะสามารถดูแลแขกของพวกเจ้าได้อย่างดีแต่ก่อนอื่นเลยนั้นถ้าพวกนั้นเนี่ยก่อเรื่องแล้วเหรอก็ฉันจะลงโทษพวกนั้นจริงๆเลยนะก็ชี้ไปที่จอมันบูนะครับกับอูบุหลังจากนั้นพวกเขาก็สามารถผ่านไปได้นะครับแต่พิโกโลก็สงสัยแล้วว่าทำไมกันนะครับผู้คุมสูงสุดอย่างวอร์เดนนั้นถึงดูเป็นมิตรและเคารพนะครับต่อโกฮังแล้วก็พิโกโลมากๆเลยแต่ทำไมดูหยาบคายสุดๆเลยกับอูบุและก็จอมมารบูทางด้านไปโกฮังจึงพูดเลยแหละว่าก็เนื่องจากว่าอูบุและจอมมารบูนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยของเทพเจ้าอย่างซารัสยังไงล่ะและผู้ดูแลผ่านแดนนั้นก็ไม่ชอบในตัวของซารัสมากๆไม่แปลกที่ท่านนั้นจะไม่ชอบทั้งสองคนแต่ในความเป็นจริงแล้วเหรอก็ท่านวอร์เดนนั้นเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นให้เกิดพลังที่หุนหันของซารัสด้วยเช่นกันก็เป็นส่วนละกันนะที่ทำให้เกิดความวุ่นวายพวกนี้หลังจากนั้นนะครับไปโคฮังเนี่ยก็พาทุกคนนะครับไปณดินแดนสวรรค์แล้วนะครับก็ทำการยินดีต้อนรับเลยนะครับว่าในตอนนี้ได้สู่ดินแดนแห่งสวรรค์แล้วนะครับที่เหล่าบรรดาทวยเทพนั้นอาศัยอยู่ซึ่งโกฮังนั้นก็รู้สึกประทับใจมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นดินแดนที่สวยงามจริงๆเกินกว่าที่เขานั้นคาดคิดเอาไว้อีกทั้งยังอธิบายเลยว่านะครับทุกสิ่งมีชีวิตในนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่นะครับได้รับบรรดาศักดิ์ว่าเป็นเทพเทวดาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะครับหรือแม้กระทั่งพืชนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับห้ามที่จะทำอะไรนะครับที่ดูแล้วเนี่ยดูหมิ่นเป็นอันขาดแต่ดูเหมือนว่านะครับไวโกฮังนั้นจะพานะครับพวกโกฮังไปเจอกับใครบางคนนะครับซึ่งเป็นคนพิเศษซึ่งไปโกฮังก็บอกแหละครับว่าเป็นคนที่พวกเขานั้นเนี่ยต้องอยากเจอแน่นอนจนกระทั่งนะครับไปถึงสถานที่นั้นนะครับซึ่งมันคล้ายกับวังนะแล้วก็มีคนมาต้อนรับนะครับก็มีการพูดแหละครับว่ายินดีต้อนรับทุกคนที่มาที่นี่นะครับแล้วก็อีกคนนึงปรากฏตัวขึ้นซึ่งคนคนนี้นั้นนะครับก็ลักษณะเนี่ยคล้ายกับชาวไซย่าเหลือเกินแล้วก็แนะนำตัวว่าอ่ายินดีที่ได้รู้จักละกันฉันเนี่ยก็เป็นชาวไซย่าเหมือนกับพวกนายนะก็ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยละกันฉันเนี่ยคือยาโมชินั่นเองหรือถ้าจะให้ดีเนี่ยให้รู้จักฉันในอีกชื่อหนึ่งว่าเบจิต้าก็ได้นะเล่นเอาทุกคนนั้นถึงกับตกใจเลยนะครับที่เห็นยาโมชิวีรบุรุษในตำนานนะครับชาวไซย่าในตำนานปรากฏตัวขึ้นนะครับแถมแนะนำตัวว่าเป็นเบจิต้าอีกหรือนี่จะเป็นราชาเบจิต้าหรือเป็นใครกันแน่อ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องไปรอดูกันอีกทีก็จบไปนะครับสำหรับดราก้อนบอลฮะไคในตอนนี้เป็นไงบ้างคุ้มค่าสำหรับการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยและหากคุณนั้นยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนหน้าก็น่าจะมาในเดือนหน้านะครับก็เฝ้ารอในการรับชมด้วยสำหรับวันนี้คงไปแล้วขอขอบพระคุณครับ